กิจกรรม Bee Swarm มาแล้ว อันนี้มาจริงๆ ก่อนหน้านี้คือมาปลอม สงสัยยังอัพ patch ไม่เรียบร้อย <laughs> ขึ้นอัปเดต โดยเฉพาะนี่ครับ ราชินีผึ้ง หน้าตาเจ๊เปลี่ยนไปนะ นี่ไม่เหมือนเดิม ดูดิ ตอนแรกมีแค่ข้างบนนี่ข้างบน อัปเดตครับ Event Swarm อ่าแน่ครับ มีแน่ โอ้โห พอพูดปุ๊บ หมุน หมุนโชว์เลยนะครับ หมุนโชว์ไม่หยุด นี่ครับ ราชินีผึ้ง แล้วก็นี่ครับคือน้องผึ้งที่ว่ากำลังทำงานอยู่ น้องออกจากรังนี้ครับ นั่นนั่นนั่นไปแล้วครับ อันนี้ครับชื่อว่า Bee Swarm แล้วก็น้องผึ้งจะบินมาเพื่อผสมเกสรเพื่อให้เกิดเป็น นี่ไงขึ้นมาเลยเป็น pollinate อีเวนต์นี่คือน่าสนใจมากตรงที่ว่าเราสามารถเห็นได้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ นี่ครับเหมือนศึกษาชีวิตชีวิตน้องผึ้ง แต่ว่าเมื่อวานนี้คือมันไม่ขึ้นนะ เมื่อวานน่าจะน่าจะบั๊กอยู่ เพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จครับ มันเพิ่งจะอัปเดต นี่ครับ ไปอีกแล้วครับ น้องผึ้ง บินไปแล้วครับ บินไปผสมเกสร นี่ ตอนนี้มาตรงนี้ครับ เป็นอันไหนนี่ครับ เกิดต่อหน้าต่อตานี่ครับน้องผึ้ง ดีมากครับ กิจกรรมนี้คือ เหมือนแบบดูสารคดีสัตว์โลกครับ ดูผึ้งผสมเกสร แล้วก็นี่มันก็เปลี่ยนไปเหมือนกันครับ ที่กลั่นน้ำผึ้ง นี่คือน้ำผึ้งที่กลั่นออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมเอามาใส่ได้สิบ honey เหมือนเดิม ไม่ได้เยอะกว่านี้แล้วสิบกิโลได้สิบ honey ไปครับ อ่า อันเล็กๆ มันขาดอีกกิโลกว่าๆสองกิโลนิดๆ อ่านี่ครับ pollinate มันขึ้นรัวๆเลยครับ mutate อันนี้ ขึ้นไม่หยุดไม่หย่อน ตอนนี้มีอะไรให้แลกบ้าง ผมมีอยู่สี่สิบแล้ว ยังไม่ได้ผลอะไรเลยพวกเนี้ย B คลีด B คลีดก็ไม่มีอะไรมาก no stock อ่ะ วันวันหนึ่งอ่าระดับสูงสุดครับเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็ยังเยอะกว่าปกติอยู่ปกติศูนย์จุดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้ ราชินีผึ้ง ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสได้ราชินีผึ้งหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยแค่ครั้งเดียวยังไม่มีให้แลก มีแต่อันนี้ครับ flower สูงสุดเป็น sunflower ส่วนที่ผมได้มาเป็น pink lily pink lily ผมว่าราคาก็ดีแล้ว แต่ว่าถ้ามาเทียบกับเจ้า lilac ผมว่า lilac ราคาดีกว่าเยอะเลย ถึงมันจะเป็นของที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หาง่าย แต่ว่าราคามันผมว่ามันดีกว่า pink lily pink lily มันได้แบบหลักหมื่นสี่ห้าหมื่นแต่ lilac มันก็ได้แบบหลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับ โดยที่ไม่ได้ติดอะไรเลยก็ขึ้นไปเป็นหลักแสนได้ เพียงแค่ต้นใหญ่มันสุ่มด้วยว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ แต่นี่ผมยังไม่ได้ Purple Dahlia มันเกิดเยอะอยู่ แล้วผมคิดว่ามัน มันไม่น่าจะเหมาะกับการเอาไปขายหรอกมั้ง เดี๋ยวไปดูว่าราคาขายมันแพงไหม อันนี้คือติดเวทด้วย แล้วก็ติด pollinate ด้วย เป็น moon melon moon melon ที่ผมมี ราคาเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง แสน คือมันไม่ได้ราคาดีเท่าพวก Celestial ครับ Celestial คือราคาดีกว่า แต่ว่าไอสิ่งที่ราคาดีของมันน่ะ คือนี่ครับ ผลผลิตจากการแลกน้ำผึ้งมามันจะราคาดีกว่า อันนี้คือต้นใหญ่ สองจุดสาม แสน ไม่ติดอะไรเลย เพียวๆ เจ็ดจุดแปดสอง กิโล ราคาอย่างดี นี่ครับ lilac ผมคิดว่ามันเก็บครั้งเดียวแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ นี่ครับ มันจะมีตัวตัวต้นหลักของมันคือต้นนี้ครับ ที่ผมปลูกเอาไว้ อันนี้เป็นต้นหลัก ส่วนที่เหลือเป็นเป็นต้นที่มันมันได้มาจากต้นนี้ครับ ผมอยากให้มีไอ้ตรงเนี้ยเยอะมากเลย ไอ้ตรงกลั่น มันมีกลั่นแค่อันเดียวเอง ซึ่งกว่าจะกลั่นได้อันนึงก็แบบ สองสาม นาที สองสาม นาที ราชินีผึ้งนี่คือร้านเขาจะ restock ทุกๆหนึ่งชั่วโมง ซึ่งมันไม่มีร้านอื่นแล้ว เราไม่ได้ใช้เงินแล้วในกิจกรรมนี้เราต้องใช้เป็นน้ำผึ้งแทน ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะใช้เวลาเยอะมากเลยในการแลกแต่ละอย่าง ต้องมารอสุ่มว่าเราจะได้หรือเปล่าหนึ่งชั่วโมงผมสามารถมาดูได้แค่หนึ่งอย่าง แล้วก็สองอันนี้ผมดูหลายรอบแล้ว เกิดยากไม่ได้ง่ายครับ รังผึ้งเนี่ย ผลรังผึ้งเกิดยากมาก แล้วก็เนคทารีนกว่าจะเกิด สะสมเอาไว้เลยนะครับ เจ้าน้ำผึ้งนี่ ถ้ามาเมื่อไหร่ก็รีบกด โอเคครับ สรุปโดยรวมของ Event Swarm คือ Event ดูวัฏจักรชีวิตผึ้ง คือน้องผึ้งก็จะบินกลับมาเรื่อยๆ แล้วก็บินไปผสมเกสร กลายเป็นว่าสิ่งที่ได้มาก็คือเจ้านี่คือ pollinate ครับ แล้วเราต้องการ pollinate สิบ กิโลต่อน้ำผึ้ง สิบ อัน เพื่อที่เราจะนำมาแลกกับราชินีผึ้งเป็นสิ่งของที่เราต้องการครับ อย่างแรกเลยคือ flower seed pack เอามาสุ่ม ซึ่งมีกุหลาบ ดอก foxglove lilac อันนี้ผมว่าดี pink lily นี่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า lilac ดีกว่า ตัวนี้ยังไม่ได้ครับ แล้วก็ Sunflower คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเลย และเหมือนว่ากิจกรรมนี้ไม่รู้อะผมไม่รู้ว่ามันเติม Robux ได้ไหม แต่ว่าผมไม่เห็นนะ ใครจะสุ่ม แล้วเติม Robux ผมว่ามันก็น่าจะต้องมาเติมตรงเนี้ยหนึ่งอันเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ซึ่งก็ราคาก็สูงอยู่ครับ เรามารอทุกๆชั่วโมงดีกว่า เกมนี้ผมไม่รู้สึกว่าอะไรมันคุ้มค่ากว่าอะไรเลย แต่ละอย่างมันมีคุณค่าของมัน ไม่ว่าจะถูกจะแพง อย่างกิจกรรมที่แล้วครับ ไอ้พวกของถูกๆ แล้วก็เอามาแลก quest เราเก็บของที่ราคาแพงไปขายหมดเลยครับ ห้าสิบเจ็ดนะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของมันครับ ใครว่าไม่ดีผมว่ามันก็ยังดีอยู่ดีของถูกๆ แต่กิจกรรมนี้ผมไม่เห็นของแพงเลยนอกจากของที่แลกมาก็คือพวกต้นไม้ที่ได้จากการสุ่มจากราชินีผึ้ง ส่วนอีกสองอย่างผมไม่รู้เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งโอเคครับ มันก็น่าจะวนแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ ผมว่า part นี้ผมก็เอาไว้เท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ